ยขับ ขับให้ออกจากวัดไป เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว นะ เมื่อขับไปแล้วประมาณสองสัปดาห์ก็มามีข่าวโซเชียลมีเดียเนี่ยนะปรากฏ เมื่อวานเนี่ยนะก็เลยทราบจากท่านเจ้าอาวาสว่าคลิปนี้ พระองค์นี้ทำด้วยตัวเอง เมื่อเดือนมีนาคม ปีเนี้ย สาเหตุที่ปล่อยคลิปนี้ทำไมถามว่าทำไม อยากจะให้เจ้าอาวาสมีส่วนพัวพัน เสียหายด้วย ก็เลยปล่อย
นี่นะฮะท่านผอ.สำนักพุทธศาสนาของกาฬสินธุ์ก็เล่าให้ฟังนี่นะครับสำหรับคลิปนี้พระกาฬสินธุ์เสพยาบ้าอยากจะให้เขาเสียหายทั้งวัด
อืม
แต่ความจริงไปแอบเสพกันอยู่แค่สองสามคนนะครับ เรื่องนี้นะครับหวังว่าจะทำให้วงการสงฆ์เนี่ยเสื่อมเสียนะครับ ทางพระวิญญาธิการของจังหวัดกาฬสินธุ์พระวิญญาธิการก็คือตำรวจพระนะครับบอกว่าการกระทำครั้งนี้ถือว่าเป็นความผิดร้ายแรงเนื่องจากเป็นการทำลายพระพุทธศาสนาอย่างรุนแรงด้วยเป็นการเสพยาเสพติดด้วยเพราะฉะนั้น แม้จะจับสึกหมดแล้วสามคนแต่ก็ต้องส่งตัวให้ตำรวจดำเนินคดีซึ่งทางตำรวจกาฬสินธุ์บอกว่าคดีนี้นะครับถือว่ามีความผิดอาญาเรื่องของการเสพยาเสพติดมีหลักฐานชัดเจน จากภาพที่เผยแพร่อยู่ใน YouTube แล้วก็จะขยายผลต่อไปด้วยนะครับว่า แก๊งที่เอายาเสพติดเอายาบ้ามาขายให้กับพระแล้วก็เสพกันขนาดนี้มีใครอยู่เบื้องหลังอะไรยังไง โอ้โหยาเสพติดนี่มันร้ายกาจจริงๆนะฮะ
ค่ะแล้วก็คลิปก็สามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ
ครับก็ถ่ายกันเองนะครับเผยแพร่กันเองก็ต้องโดนกันเองนะครับ
ค่ะแต่ ค่ะ อืม
มีอีกกรณีหนึ่งนะครับที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางในสังคมออนไลน์หลังจากที่เขาเอาภาพของวิวทิวทัศน์ที่จุดชมวิวที่หาดของเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีออกมาเผยแพร่
ค่ะ
เพราะว่าทุกวันนี้พอไปถ่ายภาพจากตรงนั้นมันไม่สวยเหมือนเดิมแล้ว
อืม
มีคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งสูงตั้งตระหง่านขึ้นมานะครับถึงขั้นที่ชาวเมืองพัทยาเขาบอกว่าขอทวงคืน
ค่ะ
ทวงคืน ทัศนียภาพของเมืองพัทยานะครับ นี่ฮะคอนโดมิเนียมแห่งนี้ แล้วก็ไปบัง จุดของที่ตั้งของ อนุสาวรีย์ขององค์กรมหลวงชุมพร อันที่เป็นความรบรักของชาวพัทยาด้วยนะครับ
ค่ะ
จุดชมวิวของเมืองพัทยานี่นะฮะ อาคารสูงห้าสิบสามชั้น เป็นคอนโดมิเนียมที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ วันนี้คุณอิทธิพลคุณปลื้ม นายกเมืองพัทยาออกมาแถลงข่าวเรื่องนี้นะครับโดยระบุว่าโครงการนี้คือโครงการ Waterfront Condominium ของบริษัทบาลีไฮจำกัดเป็นโครงการอาคารชุดพักอาศัยห้าสิบสามชั้น มีห้องพักสามร้อยสิบห้าห้อง ตั้งอยู่บนโฉนดที่ดินเจ็ดแปลงขนาดกว่าสองไร่ บริษัทบาลีไฮจำกัดยื่นขออนุญาตก่อสร้าง ต่อเมืองพัทยาเมื่อหนึ่งพฤษภาคมส สองห้าห้าหนึ่ง นี่น้องนิ้นดูเวลาคนไปถ่ายก็จะติดคอนโดละ
อืม ค่ะ
ไม่เห็นวิวทิวทัศน์ไม่เห็นท้องทะเลสวยงามแล้วนะครับ ขออนุญาตก่อสร้างเมื่อหนึ่งพฤษภาคมห้าหนึ่งนะครับ ตอนนั้นสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรแห่งชาติและสิ่งแวดล้อม ได้พิจารณารายงานการวิเคราะห์สิ่งแวดล้อมของโครงการแล้ว อนุญาตให้ก่อสร้างได้ เขาต้องมีการทำผลกระทบทำผลศึกษาทางด้านสิ่งแวดล้อมก่อนเพราะว่าอยู่ชายหาด
อืม
แต่ว่าอนุญาตให้ก่อสร้างได้ ให้ก่อสร้างได้สิบกันยายนสองห้าห้าหนึ่งหมดอายุเก้ากันยายนสองห้าห้าสามโครงการยังก่อสร้างไม่เสร็จขอต่อใบอนุญาตอีกนะครับซึ่งก็อนุญาตต่อถึงหกกันยายนสองห้าห้าเจ็ด นี่ยังไม่หมดใบอนุญาต แต่ว่าก็มาถูกร้องเรียนเรื่อง ฝุ่นละอองกับ